คุณพระทานข้าวยังกินแล้วค่ะกินกับยำแล้วก็กินรับหมูมั้ง เจอแรงสูงมาก เขาเรียกว่าอะไรเวลาเราเดินออกมาใช่ปะถ้าเราไม่ได้เป็น invade นะแนะนำยืนหน้าป่ายืนหน้าป่าตรงนี้ยืนพุ่มนี้ แล้วก็ยืนตรงนี้หรือยืนในพุ่มได้ยิ่งดีแล้วก็ยืนประมาณนี้ สำหรับเลนบนนะยืนตรงไหนก็ได้แต่ถ้าสำหรับเลนล่างอ่ะพยายามยืนในพุ่มถ้ามัน invade เราไม่ต้องไปใกล้แบบแม่น้ำนะเพราะว่าถ้าเหลือเข้าพุ่มข้างหน้าอย่างเงี้ยพุ่มข้างหน้าตรงเนี้ยไม่เหมาะ ถ้ามันเดินมาเจอกันจ้าเอ๋พอดีอะถ้ามันโดนเปิดก่อนเราตาย ถ้าเราโดนเปิดก่อนอะเราตายหมายถึงอะถ้าเรายืนตรงหน้าอย่างเงี้ยถ้าเราไม่ได้เป็น invade ใช่ปะเรามีโอกาสที่จะมองเห็นมันเดินออกมาตรงเนี้ยเราจะได้หนีไหวตัวทันหรือถ้าเราอยู่ในพุ่มเงี้ยเราอย่าไปยืนแบบพุ่มข้างนอกมากพยายามยืนพุ่มข้างในจะได้มองเห็น Master 4 Grandmaster 1เรา elo ดีไงอะ พี่สาวความฉ่ำ เดี๋ยวนะ โอเค ตอนนี้เซตยังไม่มาเราเจอทิศนากลาง Hail of Blades ทิศนากลางสามารถที่จะเวล2 solo queue เราได้เลย ทิศนาเวล2สามารถ solo queue ได้เลยอย่าล้อเล่นคิดว่าทิศนา mid lane ไม่เก่งนะคือทิศนา skill 2ใช่ปะกับ Hail of Blades ใช่ปะสมมติว่าเวล2ใช่ปะมันสามารถ skill 2โดดระเบิดแล้วปบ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 แตกแล้ว ignite เราตายได้เลยดังนั้นเราต้อง save ตัวเอง เรามี first strike เราก็ต้อง poke เอา first strike ไปก่อน first strike เวลาเรา poke อะยิ่งเรา poke แรงเราจะได้เงินเยอะแก เราพยายามเก็บ CS ให้ได้มากๆอ่ะการ CS มันก็เป็นเรื่องดี เพราะว่าเงินคิดซะว่า CS คิดซะว่า CS เหมือนแชมเปี้ยนตัวหนึ่งอ่ะ ยิ่งเรา CS ดีเนี่ยอันเนี้ยคือมันต่อเราเพื่อที่จะอะไรเพื่อจะให้ไปเวล2พอมันเวล2ปุ๊บมันจะโดดมาสู้เราแน่นอน ตอนนี้มันรอระเบิดอยู่ถ้ามันเข้าโดดเข้ามาเราจะ exhaust ต้อง exhaust นะ ไม่งั้นเราตายแน่ minion ตีนะแล้วแต่นะคะอีเหี้ย เฮ้ยอีเหี้ย ส่วนรถถังคือเป็นตัวเป็น minion ที่เราห้ามเสียต้องเก็บรถถังให้ได้ ป่าแวกกลางไม่ผิดนะที่มันจะเปิดเผยตัว
Yet they refuse to acknowledge the darkness in
Yes ได้ก่อนจ้า เห็นไหม Exhaust ไม่ใช่ว่าแย่นะ การที่เรา Ignite มาเราอาจจะตายก่อนนะเมื่อกี้ การที่เรา Exhaust คือเอามาลด damage ศัตรูเว้ย พอลด damage ใช่ป้าโดดเข้ามาระเบิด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 อะเราได้เงินเยอะกว่าอยู่แล้วเมื่อกี้ เราไม่แคร์เพราะ minion เราลุมตี เชิด
Dark matter may bind
สวัสดีครับพี่แจ็คตบไอ้พวกกรอบมกหน่อยแม่หนูทำบุญได้อะไรรอบแรกเสือกรอบสวยมาก อย่าเรียกว่าทำบุญเลยเรียกว่าเราเป็นคนที่แบบเขาเรียกอะไรว่าทำเกมได้แบบเราก็ไม่ได้อวยตัวเองมากเราก็ทำเกมแบบก็ค่อนข้างดี เราพยายามดูอย่างเงี้ยเราพยายามติ๊กบอกด้วย สมมติว่าแบบป่าผ่านกลางอะไรเงี้ยเราก็แบบติ๊กหายเลนไหนหายแล้วก็ติ๊กอะไรเงี้ยพยายามดู map บ่อยๆ การที่เราได้ first blood ก็คือเรื่องดี เพราะว่าเราได้400หลังจากนั้นมาได้แค่300หรือ350แค่นั้นเอง
The universe has suffered enough darkness.
ขอบคุณสำหรับกากัส ตอนนี้เราไม่มีแฟดเราอย่าแหลมเด็ดขาด เห็นไหมเราแหลมไม่ได้เลยเพราะที่จะหน้าเลนกลางถ้าเราไม่มีเอ็กซอร์เราตายแน่นอน เราผิดพลาดเราก็ต้องขอโทษเขา เราพยายามทรงๆไว้ถ้าทิศนามันเกิดมันก็ไม่ใช่เรื่องดีกับทีมเราเพราะมันเป็นตัวที่เก่ง How to get back อุมแกร เอาจริงๆเราฉันก็ไม่ได้เป็นคนที่แบบเล่นเก่งอะไรมากมายหรอกเธอแต่ฉันแค่แบบรู้แบบเทคนิคอะไรนิดๆหน่อยๆการที่เรารู้เทคนิคอะคือแบบคือแรงอะคือมันต่างกันก็จริงนะแต่เทคนิคอะ
Things is delicate.
เราสามารถที่ทำให้เราเก่งขึ้นได้จริงๆเทคนิคคือ macro อะไรแบบดูตรงนี้เดินอย่างนี้แบบพยายาม ward เราแนะนำนะเราวอร์ดประมาณนี้มันจะเห็นแบบมุมกว้างสำหรับตรงนี้นะเอากดผิดกูเผลอกด skill ไปแล้ว เราตายได้ไม่เป็นไรตอนนี้คือมันอย่าเรียกยังไม่นับว่าแจก ซิสนาได้เราไปแค่นี้คือเราไม่ต้องแบบซีเรียสมาก
Calculated by the whims of God.
ส่วนป่าตรงนี้เนี่ยมันวาดอย่างนี้มันจะเห็น3มุม มุมเวิร์งอ่ะ การที่ซิสนาได้เราไป2 kill ตอนเนี้ยไม่เป็นไรไม่ถือว่าแย่เรารอเพื่อน gank ได้เพราะเรามีซีซีเยอะไหนจะมูมูไหนจะอะไรอีกเรามีเซต top lane ที่ค่อนข้างถึกแต่ฝั่งนู้นอะ damage มันล้น
Destroy oblivion.
คือตอนนี้เราแหลมไม่ได้ถ้าเราแหลมเราตายแน่นอน เพราะว่าทิซาน่ามันเอาเราตายแน่นอน ถ้าเราไม่มี Exhaust ถึงมี Exhaust ก็ไม่รอดเพราะมันจะหกแล้ว แต่ข้อเสียของทิซาน่าอย่างหนึ่งคือเวลามันตี creep ใช่ปะมันจะระเบิด creep มันจะทำให้มันต้องดัน creep ตลอดเวลา
Breathe life into the cosmos.
เราแหลมไม่ได้เลยทิซาน่ามันเอาเราตายได้ทุกคน เราไม่โดนไม่ใช่สิ่งที่แย่ ไม่รีบเพราะเรามีเอ็กซอร์อยู่ถ้ามันเข้ามายังไงมันก็สู้เราไม่ได้อยู่เลย
Bound by duty, forged shine.
อะไรอะไรอะไร เข้ามาสิมึง อีเหี้ย
Nothing is still gnaws at the corners of my dreams.
เราต้องขอบคุณป่าถ้ามาช่วยแก๊งเราอะไรอย่างเงี้ย
Shimmer and fade.
จังหวะเคลียร์ creep คือจังหวะที่ศัตรูกลับบ้าน การดัน creep ทำให้ศัตรูมันกลับบ้านถูกใช่ไหมผมว่ามันกลับบ้านใช่ปะ มันจะเดินเข้าเลนไม่ทันแล้ว minion มันจะเข้าบ้านมันอะ พอ minion เข้าบ้านมันใช่ปะมันเดินออกมาไม่ทันบ้านเงี้ย minion ก็จะเสียถูกไหม มันก็จะไม่ได้เวลการที่ศัตรูกลับบ้านปุ๊บเราแนะนำให้ดันเลนเข้าเลย อิตี้ม่วงแรงจังเลยมันแรงจริงๆนะเธอไปรอเล่นกับมันไม่ได้นะ
The court will not yield before the
การที่เราขึ้นกรอบมาชิ้นหนึ่งเล็กๆช่วยเราได้นะทุกคนถ้าเจอสำหรับเรานะถ้าเราเจอพวกเซตทิสนา mid lane ตัวไหนที่มันเป็น damage mid lane นะเราแนะนำให้ขึ้นเป็นนี่ ขึ้นชิ้นนี้ชิ้นแรก Seeker's Armguard เพราะว่ามันจะมี passive ได้ค่าเกราะสูงสุด15หน่วยต้นเกมช่วยเราได้เยอะจริงๆ
We brought light to the
เราไม่จำเป็นต้องแบบแรงอะไรมากมายคือถ้าทิสนาเดินเลนไม่ได้
star unmade.
เราก็ไม่เดินก็ได้เราก็เป็นตัวเคลียร์ creep ไปเรื่อยๆ มัน poke เราอย่างเดียวอยู่แล้วเราไม่ซีเรียสอยากทำอะไรทำ ไม่มีความจำเป็นจะต้องอยากบวกอะไรขนาดนั้น
The court creates, the god consumes.
ถ้าเราล็อกโดนแนะนำ ulti ไปเลยมันเลือดไม่เยอะมันไม่ได้ขึ้น Hexdrinker เราเห็นป่ามันอยู่แวบๆตรงนี้ ล็อกโดนเรายัด ulti เลยให้มันใกล้ตายที่สุด
Space shimmers in its infinity.
ตอนนี้เรารู้ว่าทิศนะไม่รู้อยู่นะ เห็นไหมมันดักเราอยู่แล้วเพราะตัวมันสามารถทำแบบนั้นได้ ถ้า ulti เรามีอีก25วิเราไม่ต้องกลัวตอนนี้คือ ulti เราเร็ว
Creation, destruction in constant opposition.
เราสามารถเคลียร์ creep ได้เรารอ creep เข้าบ้าน
Faithful to my will.
เราไม่จำเป็นจะต้องแบบกลัว เฉิด ไม่มีความจำเป็นต้องกลัวจ้า คือ control เป็นสิ่งสำคัญนะทุกคนแต่ตอนนี้เรายังซื้อไม่ได้เนื่องจากเราไม่ได้ดันเลนลึกเราอยู่แค่หน้าบ้านถ้าเราดันเลนลึกเราแนะนำไปปัก control ปักตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้หรือตรงนี้ก็ได้ปักในพุ่มนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ มันเป็นแบบค่อนข้างแคบอะ เซตเคาน์เตอร์ยังไงอะแม่กี้จะได้ดูโสดสวัสดีค่ะเซตเคาน์เตอร์แนะนำเอา exhaust มาก็ได้ <coughs> หรือขึ้นอย่างที่บอกอะขึ้น arm guard มาที่มันเป็นของเนี่ยที่จะขึ้นเป็นซอนยาอันเนี้ย จะตัว damage เนี่ยเห็นไหมพอมันกลับปุ๊บอ่ะเราดันได้เรารู้ว่ามันไม่อยู่เราก็ดันเลย
Each new star ignited.
พอดันปุ๊บอ๋อเราก็เดินได้เห็นพอเราเดินได้เราก็ไปนู่นไปนี่ได้ไปกับป่า ตอนเนี้ยคิวแบบพอๆกันทรงๆกันไม่แย่
Awe-inspiring light of new stars.
อุ๊ย กลับเลนกัน
This is why I must prevail.
สวยมากจิน นั่นไงมันไปแล้วว่าแล้วเชียว
An enemy has been slain. Shut down.
ทิศนาเราไม่สามารถแหลมสู้กับมัน1-1ได้เลย สวยมาก สวยมากกากัด คือถ้าเพื่อนทำดีเราชมก็ได้ เนี่ยขึ้นชิ้นนี้ชิ้นแรกถ้าขึ้นเป็นไปได้ขึ้นได้ขึ้นเลยแนะนำสำหรับการเจอกับตัว damage เซตยาโอะอะไรอย่างเงี้ยขึ้นได้หมดเลย เราเอา rune ยืมข้างล่างสวยข้างล่างสวยข้างล่างสวยมาก ดีมากว้าว นี่ชอบมากทีมแบบรู้งานทีมแบบมี combo แบบรู้กันอย่างเงี้ยเราชอบเลิศ เร็วจูยังไงให้เหมือนมืออาชีพหรอแม่ พูดยากจังเลย เราพยายามเดินซิกจุกจ้าสวซ้ายซ้ายขวาคือเราต้องใช้ความเคยชิน แล้วก็ดูว่าศัตรูมันมี skill แบบช็อตแบบไหนอย่างเงี้ยอย่างเช่น mid lane หายอย่างเงี้ยเราพยายามติ๊กบอกเพื่อน สวยเราไม่มี exhaust เราไม่ต้องเข้า ตอนเนี้ยมันรู้ เอาไหมล่ะอีเหี้ย เป็นเหี้ยอะไรอีดอกมาสเตอร์มาแต่อะไรอีหน้าหีโง่โง่จริงเห็นไหมกูขึ้นอะไรมาอีดอกทองจะเอาอะไรมาเข้าล่ะระเบิดหีระเบิดแตกอะไรของมึง
Celestial burst!
เราไม่จำเป็นต้องลึกเราเป็นลักเราไม่ใช่เลอบองหรือตัวไหนที่มันมีจุกเยอะๆการที่เราลึกมันมีโอกาสเสี่ยงตายเยอะด้วยความที่เราไม่มีแฟด ถ้าเรามีแฟดเราค่อยมันเปรี้ยวได้เราไม่มีแฟดอย่าหาทำค่ะ
Stands. That is all that matters.
เนี่ยชิ้นนี้เห็นไหมเราได้กรอบมาเท่าไหร่เราได้กรอบมาตั้ง7หน่วยบวกกับกรอบปกติที่เป็น15หน่วยเราต้านความเสียหายมากขึ้นตั้ง 45% นี่มันทำให้เราแบบถึกขึ้น ต้นเกมอ่ะมีกรอบนิดๆหน่อยๆก็ช่วยเยอะแล้วเธอจริงๆ
We brought light to the universe.
ใช่การรู้ skill ของศัตรูมันเป็นสิ่งที่สำคัญ โดดมาสิมึง โดดมาสิเดี๋ยวมึงจะรู้เรื่องเหรอเดี๋ยวโดดมาสิเข็ดไหมล่ะเอาไหมล่ะมึง
Soundless space envelops you.
สวย ถ้าเพื่อนจะมังกรแนะนำช่วยก็คือช่วยไปเลย
Hastens our reunion.
ไม่เป็นไรคือไม่โดนไม่เป็นไร it's okay it's alright การช่วยเหลือมังกรก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะมังกรมันเป็นบัฟถาวรที่อยู่กับเรา เนี่ยเราล็อกไม่โดนอย่าเข้าถ้าเราล็อกไม่โดนเราไม่มี skill แล้วเราอย่าแหลมการแหลมทำให้เราตายได้เลย เราเป็นลักเราไม่ใช่ตัวโดด โอเคมันกลับแล้วนี่เห็นไหม เรามี Exhaust อยู่ตอนนี้เรามีแฟดด้วยเราไม่กลัวเคนเคนมาก็มีโอกาสตายเหมือนกัน มันมีเนี่ยเราดูของพยายามดูกด tab ดูของด้วยถ้ามันมีแบบ power core อย่างเงี้ยไม่จำเป็น ไม่ใช่ไม่จำเป็นคือเราต้องกลัวด้วยมันอาจจะโดดเข้ามา power core เราอย่าล็อกไปที่ตรงมันโผล่มาไม่งั้นเราจะโดน power core นี่ไง
The cosmos teems with delicate
จะตายแล้ว เราไม่มีแฟดอย่างเงี้ยเราไม่ต้องลึกลึกไปเราตายแน่นอน สวยมากเราได้บ้านบนแล้ว เรามี Exhaust อยู่คือเราไม่จำเป็นต้องกลัวตัวพวกนี้เลยตัว burst คือกลัว Exhaust สุดๆเนี่ยเรากลับบ้านได้เพราะ creep ไม่ดันมันไม่ดันเราก็ไม่ดัน creep ไม่มีจบ สวยมากมูมูนิดเดียว เราได้ของแล้วจบ ขึ้น Dark Seal มาเรียบร้อย ซื้อ control
Sublime beauty of creation.
อันนี้จริงตัวไหนเราไม่เคยเล่นถ้าเรารู้ skill มันก็สู้ง่ายขึ้นเจอแน่รักล้านแต้มเจอละเออเหรอ
Prevail.
คือถ้าชิ้นต่อไปเราขึ้นซอนยาได้ก็ยิ่งดี ชิ้นนี้คือเหมือน Hexdrinker สำหรับ mage อะคืออย่างตัว damage ใช่ปะมันจะมี Hexdrinker การ CS เห็นไหมการ CS คน rank สูงๆมันจะมีแบบวิธีการ CS ที่แบบดี
I reject the inevitability of
คือ CS ตามเวลาเข้าใจปะ
All minded mortals
ถอย ไม่เป็นไร is okay คือการที่เราแลกมันก็ไม่ได้แย่ เพราะว่าป่าเราแลกเรา exhaust จ้าไม่เจ็บจ้าไม่เจ็บจ้าตีเข้าไปตีให้ตายก็ไม่เจ็บจ้าตีให้ตายก็ไม่เจ็บจ้ามี exhaust จ้าอีจันนาอีขี้ยะสวยมาก บนซ้อนดีนะ ขึ้นเมใจดีกว่า คนดูเยอะมากกูดูชอบดูลงแรงหรอก การเล่นลัก control ward สำคัญ scan ward สำคัญ เพราะว่าลักมันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะแรงอ่ะสวย ชอบมากทีมเล่นรู้เรื่องคือ I love คือหลักการง่ายๆ สมมุติว่าเราสู้เลน แต่ทีมนี้ดีจริงใช่ คือถ้าเราสู้เลนไม่ได้ เราไม่ตายในเลน CS เราได้พอ คือเราสู้เลนไม่ได้ไม่ใช่สิ่งสำคัญ สู้เลนได้ไม่ได้ไม่ใช่สิ่งสำคัญ เรารอป่าเรารออะไรได้ เรารู้ว่าตัวเราทำอะไรได้ ตัวศัตรูทำอะไรได้ แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ตอนนี้กากาดแหลม เพราะว่ามันมีทิศนาล่าสุดอยู่ข้างล่าง ไม่เป็นไร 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 ไม่เป็นไรกูว่ามันจะเดินมาแน่เลย
I cannot deny the darkness in my heart, but I will not let it control me.
อีเหี้ยเป็นไงล่ะ มึงทำเพื่อนกูเหรอ
Stardust.
น่าเนี่ย17 นาทีอะ CS เราประมาณ 130 140 เนี่ยก็เก่งละแต่ไหมดูจาก CS ทั้งทีม overall อะคือยิ่งแบบ 18 นาที CS 180 ได้ยิ่งดี
The darkness in between.
แต่การเล่นฉลาดใช่ คือแบบ rank สูงๆ มันจะรู้เทคนิคตัวละคร เอาไหมเอาลิฟต์ไหมเราลึกไม่ได้ เราไม่ใช่ตัวโดด ถ้าเราตัวหนีง่ายลึกได้ อันนี้เราไม่ใช่ตัวแบบที่จะแบบหนีได้ เราไม่ต้องแหลมเลย แหลมไปเราตายแน่นอน มังกรกำลังมาเราไปดักได้ <laughs>
None
สวย ไม่ต้องบวกไม่จำเป็นต้องบวกไม่มีความไอ้อุ้ยกากันแรงมากคืออะไร โอ๊ยอะไรยะแกบวกกันฉันงงแกฉันไม่มีมานาแล้ว ตายในอีเหี้ย โลดทีมโลด ฉันชอบมากเลยเวลาทีมเล่นรู้งาน5-2ไปแล้วจ้ะ ได้สอนย่าแล้วจบรองเท้าคือเก็บไว้ก่อนก็ได้ไม่รีบขึ้น นี่ถึงแอลมากอยากเล่นมากไม่ได้เล่นมา 3-4 เดือนแล้วคิดถึงใช่ คือบางทีแอลมันเหมือนเกมตายรังอะนี่ไม่ได้เล่นบางปีใช่ปะจะมีช่วงเบื่อแอลต้นปีกลางปีหรือปลายปีมันต้องมีสักช่วงคือแบบไม่อยากเล่นแอลอยากไปเล่นเกมอื่นพอไปเล่นเกมอื่นใช่ปะสักพักเดี๋ยวก็กลับมาตายรังแอลอยู่ดี แม่เอาโยงคาถาใส่หัวมันเลยค่ะเริ่มละ แต่ skin เยอะๆได้เลิศเกิน เราขอบูได้ปะ
The universe has suffered
โอ้ยว่ะอุ้ยสวยมาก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  อุ้ยเซตเล่นเลิศเกิน เซตพอลเลอร์คอเลิศเกิน เดี๋ยวไปลากให้ เซตพาวเลอร์หลบเลิศเกิน เคนเนนถ้าได้เรามันสู้เราไม่ได้เพราะเราสวยจบเรามีเอ็กซอร์ด้วย เอ็กซอร์ช่วยได้เยอะบอกแล้วตัวเบิร์ดอะมันกลัว ดักอะไรกูอีเหี้ย ดักอะไรโก ดักอะไรโก เอามาสิมาสิกูไล่นะกูไม่กลัวนะหนู
Beauty, creation.
ไปไหนล่ะ แม่ ที่จะน่าสู้กากัดไม่ได้นะกากัดแรงมากเลย เอาละจ้ะเกิดขนาดนี้ full game ไหม How to ไต่ rank Master ลักอันดับหนึ่งไทยแลนด์เริ่มเลย เฮ้ย คือพยายามดู map บ่อยๆอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนเราโดนเหรอเพื่อนเราบวกเนี้ยเราบวกช่วยเพื่อนได้อุ้ยเดี๋ยวอีเฮียนี่กัน อีเนี่ยมันจะเดินมาหวาดแน่เลยอีจันนา5 วิ มาทำเฮียอะไรอีจันนา เริ่มเหรอปังมากแม่เริ่มแล้ว ตอนนี้เราเกิดมาเมเจเรา25 22 นาที คือลักอ่ะเป็นตัวที่น่ารำคาญตรงที่อันติมันแบบทะลุทุกอย่าง นั่นแหละคือสิ่งที่มันน่ากลัวแล้วถ้ามันเกิดมันก็ถึงเวลาที่เราจะต้องเตรียมคิดในวันที่ดื้อ เวลาเพื่อนเรามี skill โดดมี skill ดึงๆเนี้ยเราเล็งดิโอ้ Oh my god แผ่นนูนูปะเนี่ย เลิศเกินกากัดอะ เนี่ยอย่างเงี้ยพอมันไม่มี carry ใช่ปะ ทีมมันก็จะตัดเป็นหนึ่งตัวสำคัญตัว damage เราก็ไปตีบาลอต เฮ้ยวาดเคลียร์วาดกัน แล้วเห็นมันอยู่ข้างล่าง อีลักมันเป็นตัวที่เติม damage ได้ตรงที่ ulti มันนี่แหละ จบ ทิศนาคือทำอะไร กับการเล่นเลิศเกิน จันนาคือ เยี่ยมขิดจ้ะ
Hope still stands
เห็นว่าเราบ้าๆบอๆแบบนี้เราเล่นเก่งนะแต่เราไม่กล้าบอกใครเพราะว่าเดี๋ยวผู้ชายจะจีบเราเพราะเราก็แบบเอ้ยเขินบ้าง เนี่ย CS เรานำ kill เรานำทุกอย่างแบบ perfect ถ้าเราเปรี้ยวนะหมวกแดงเลยจบ ตอนนี้เราไม่มี exhaust เรากลัวเพื่อนโดนโอเคเนี่ยเห็นไหมคนฉลาดกลางเกมแนะนำให้ขึ้น stopwatch ทุกตำแหน่งสามารถขึ้น stopwatch เล็กได้เพื่อที่ยื้อเวลา เพราะว่าการยื้อเวลาแบบกลางเกมอย่างเงี้ยแบบทำให้ศัตรูเสียจังหวะ stopwatch ไอ้หลุดบนกูหลุดแล้ว ไอ้ไม่ได้เอาได้อยู่ เฮ้ย จีนเขาเห็นนะ จีนเขาเห็นนะคะ โซนวอร์ดได้ก็มีใช้ไปกว่าครึ่งละ ดูข้างบนกันอีเหี้ยเดี๋ยวมันมีคนมา ไม่มี โอเคจบ ลำเอ้ยจันนาแฟดจันนาแฟดอีจันนา ไปดักข้างบนดีกว่ากู เดี๋ยวเราไปกลับไปการบนก่อน เดี๋ยวบ้านแหกอีจัดอีทิตนามันตีบ้านเรา ยังรีคอร์ไม่ไปหรอก เรามีเอ็กซอร์อยู่ไม่กลัว เราอย่าให้มันกลับ เราไม่จำเป็นต้องบวก แต่อย่าให้มันกลับแค่นั้นเอง
The whispers never go away.
เนี่ย อีกใน เดี๋ยวนะถ้าเอาบาเรียมาตายแน่นอน เอาเอ็กซอร์มาไม่ตาย บอกแล้ว เราเลิศเกิน
Silence and expanse, populated by the whims of gods.
เกือบตายแล้วอีทิจาน่าแฟต กูเกือบตายแล้วค่ะ เกือบไปไม่รอดแล้วค่ะ ขอความช่วยเหลือหน่อยค่ะ จะตายค่ะ รูยืมเงินคืนรถนะ ป่าดีมากเลี้ยงทีมรักษณากลัวยิ่งถ้าระยะติดวีอาร์ สุดแมป เธอแมปเลยแล้วสกิลของมันเป็นแสงดินนะน่าจะปรับให้ทุกสกิลสามารถเปิดระยะการมองเห็นเหมือนแบบ สกิล3มันเปิดแมปได้เอาไว้เช็คพุ่มได้ตอนนี้ค่าหัวเราฉ่ำมาก
Since the court stood together, the rise of the Dark Star hastens our
สวยมากสวยมากสวยไหมสวยไหมสวยมากที่จะน่าเล่นโง่จริงแรงสูงท่าน ไปไม่รอดแน่ มันแหลมมาเลยเดี๋ยวเพอร์เจอร์
Immortals invent constellations, yet they refuse to acknowledge the darkness in between.
Surprise! Everyone is watching.
ระดับมุมอะไรอย่างเงี้ยได้ จบ3 ขีดจ้ะไม่ได้มาล้อเล่นจ้ะ แหลมนิดแหลมหน่อยตายเลยนะหนู พิซซ่าเหมือนไม่เอาอะไรกับทีมแล้วอะ เราต้องระวังเคนเนนให้ดีมันเป็นตัวพลิกไฟได้ เพราะว่า สวย จบไปเลยจบไปเลย เอ็กซอร์จ้าตีไม่ออกหรอกนะหนูตีไม่ออกหรอกค่ะตีไม่ออกหรอกค่ะจะจบก็จบไปเลยค่ะทีจะหน้าฉันจะจบบ้านค่ะเรื่องของหล่อนหล่อนไม่เอาอะไรเลยก็เรื่องของหล่อนจ้า ทุบมันกระโดดย่องๆใส่มัน นี่แน่เรื่องของหล่อนจ้าฉันจบแล้ว yes คนดู60จะ70แล้ว จบที่บ้านยาง เยี่ยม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 